สวัสดีครับ <laughs> อยู่ก๋างต้งก๋างนานะครับ วันนี้ FC แบงค์ลุ่มต้านะครับ บอกว่าม่วนดี ม่วนดี มาถ่ายต่อนะครับ วันนี้จะมาเอานะครับ ต่อนะครับ นี่นะ ต่อนี่เดี๋ยวจะเอาไปวาง ครับผม บ่หื้อรถติดหล่ม วางต่อน้ำนะครับ อ๋อ จะเอานี่นะครับ โอ้ย ไป เอาไปใส่นะครับ บ่หื้อรถมันติดอยู่ นี่เปิ้นกะมาเอาหญ้านาครับ หญ้านาเรียบร้อยละ ฝนตก ดีใจ๋กับปี้น้องจาวนานะครับ มีฝนละ ฝนมา น้ำมา น้ำเต็มต้ง จะได้มีผลผลิตตี้ดีเนาะ ครับผม ไหนวะห้อง อ๋อ เลยมาแล้วครับ นี่อยู่ตรงนี้ตะกี้เนี่ย เนี่ย หันแวบๆ นี่ นี่ครับ เนี่ย มันจะเอาห่อนี่ ข้างหน้ามันไหลไป ขุด แล้วก็เอาดินถม ตัวนี้ครับ สองตี้ รถมันไปได้เนาะ โอเคครับผม โอ้โห น้ำเต็มบวกเลย ครับ เดี๋ยวมาผ่อกั๋นเนาะ ว่าจะเป๋นจะใดต่อ ใส่ปุ๋ยครับ ได้ครึ่งกระสอบ เรียบร้อยเลย ฝนตกครับ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เอ้ย นี่ครับปุ๋ย ใช้ได้ครึ่งเดียว นี่ครับ บรรยากาศกลางทุ่งกลางนา ปีนี้น้ำดีครับ ตอนแรกนึกว่าจะมีน้ำแล้ว โอ้ สูบน้ำนี่ น้ำเต็มสระเลย เอาแล้วแห้งขนาด เดี๋ยวจะพาไปดูครับ พาไปดูผลงานที่ทำตอนเมื่อเช้าด้วยนะครับ ขอดูบรรยากาศรอบๆ นะครับ อันนี้เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย อันนี้ก็ห้องน้ำ เขียวขจี ฝนตก เว้ยก่อน ตกแล้ว ยาฆ่าหญ้าหนาประจำ เออ ยัง
น้ำมันนัก
ยาฆ่าหญ้า
น้ำให้หลายเนี่ย
ใส่ปุ๋ย ครับ อ๋อ มันบ่ใส่ นั่นก็บ่ใส่เตี้ยอี้ เออ โอเค โอเค เดี๋ยวมันเกิ่ง แหม 1 ส่วน 3 เด้อ เดี๋ยวก่อยปลูกเก่านี่ แต่บ่จีหมดเตี้ย แต่ก็เกือบครบละ หัวจ่า
ฮะ
บ่หัวเนาะ
กั๋วใส่ไปแล้ว กั๋วมันบ่งามนะ ก็นั่นเนาะ
แต่ตั๋วก็บ่ใส่อะ ใส่ก็ใส่อะ หมดเตี้ย เหลือยังอยู่เหรอ
ใส่ปุ๋ยให้เลย
บ่ เกือบ นี่ยังเหรอ
นี่เนาะ
มา ฝนหยุดตกแล้วครับ ไปดูกันนะครับ ที่ทำไว้เมื่อเช้า เอาท่อใส่ ท่อใส่ ให้น้ำมันผ่านไปได้นะครับ ให้รถมันยืดไปอย่างนี้ รถจะได้ไม่ต้องติดหล่ม มาดูกันนะครับ มาละ ตรงนี้นะครับ เกือบเดินเลย นี่ อันนี้เป็นผมถมแบบหญ้านะครับ แหมอันเป็นดิน น้องพอว่าอันใดมันจะดีกว่ากัน นี่ นี่เหรอ นะครับ ก็แป๊บ ขนาด 2 นิ้ว แก้ขัดไปก่อน เนาะ ถ้ารถมาอย่างเงี้ย ก็ไปได้เลย วืดไปเลย ได้อยู่ ไปดูต่อไป ปลูกต้นไม้ สี่ต้น อินทนิลหนึ่งต้น สะเดา สะเดาเนาะ สะเดาสะเหลี่ยมถูกแล้วกันเนาะ นี่ต้นอินทนิล ต่อไป ต้นสะเดา ต้นที่หนึ่ง นี่ นี่ห้องน้ำครับ ต้นที่สอง ต้นที่สาม นะครับ สาเหตุที่ปลูกคือ กันลมนะครับ นี่ครับ กระท่อมของคนอื่นเขาจะมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ มีต้นไม้นะครับ เวลาลมมา เขากระเบื้องก็ไม่ปึงนะครับ หลังคาไม่ปลิว แต่ของผมนี่มี นี่ บ่มีต้นไม้เลยครับ ก็เลยต้องปลูก โอ้โห มันจะเป๋นก่อ ปลูกตอนหน้าฝนก็งามดี หน้าแล้งมาก็ปิววิดวิด เนี่ย ปลูกไว้สี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ กันลม อินทนิล คลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ เข้าโต้ง เข้าสวน เข้านา มีหยัง <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ